น่าจะมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่าแล้วเจอกับฉีซืออี้ครับมีกำแพงกั้นเอาไว้อยู่ครับงาคาถาเอาไว้แล้วยิงไปจังหวะนี้ไม่โดนและมาใกล้ๆกูดาวยังมีแล้วยิงไปอีกหนึ่งและจะใช้ดวงตามรณะเพื่อสตันเอาไว้ก่อนแล้วมาใกล้ๆจังหวะนี้เราตีเข้าไปครับโอ้โห เป็นส่วนที่น่าเสียดายครับแล้วโดนตีซับไปอีกหนึ่งครับแล้วตีซับไปอีกสองครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองวันนี้คือวันพฤหัสบดีครับมีการเปิดให้สุ่มลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดเป็นลูกที่สามของซีซั่นยี่สิบสองเรียบร้อยแล้วฮะก็จะมีทางด้านของตัวละคร Hermit หรือปุโรหิตอยู่ในนั้นด้วยพร้อมกับ skin limited ของเขาที่มีชื่อว่า warden หรือว่าผู้คุมนั่นเองฮะโดยชุดที่เราเห็นฮะจะเป็นชุดโทนสีน้ำเงินอมฟ้าฮะแล้วก็ตัดด้วยสีขาวเดี๋ยววันนี้เราจะเล่น skin นี้ให้ทุกคนได้ดูฮะจะเป็นยังไงเราจะชนะทางด้านของ survivor จอมป่วนได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาล่ะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของ skin Warden ของปุโรหิตนั่นเองสำหรับตัวนี้ครับหลายๆคนมองว่าเป็น hunter เดินดินกินข้าวแกงครับไม่ได้มีความพิเศษหรือว่าโดดเด่นกว่า hunter ตัวก่อนๆแต่อย่างใดแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นให้ดูว่าถ้าเกิดเล่นใน rank ระดับสูงเนี่ยจะพอเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเริ่มเกมมาฮะเดี๋ยวเราคุมเครื่องก่อนเลยดีกว่าฮะเครื่องคุมได้ทั้งหมดห้าเครื่องครับถ้าเกิดเครื่องไหนที่ถูกควบคุมแล้วมี survivor ไปแตะเนี่ย survivor จะติดกระแสไฟฟ้านั่นเองตรงนี้มีติเนตัสเด้งอยู่ครับยังเดินหากันอยู่สำหรับ Hermit ลัวปุโรหิตครับโอ้โหแล้วเครื่องที่เราเชื่อมันมีเครื่องที่ล็อกด้วยนะเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตแล้วด้านหน้าเหมือนจะมี survivor อยู่หนึ่งคนครับเป็น Perfumer ชุดสีดำแอบอยู่ด้านขวาและด้านหน้ามีชุดสีม่วงหนึ่งคนตรงนี้ค่อนข้างนิ่งนะยังไม่มีการพับไม้ครับแล้ว Hermit จะยิงกระแสไฟฟ้าขั้วหลบเข้ามาติด stun เข้าไปแล้วตีเข้าไปหนึ่งทีครับแต่ว่าน้ำหอมยังฉีดยูโฟเรียรู้ว่าน้ำหอมของเขาได้ไล่บีกันมาใหม่และจังหวะนี้งางยาวยาวแล้วตีเข้าไปแล้วปลดล็อก skill เรียบร้อยแล้วครับผมเอาละฮะ Hermit ปลดล็อกทางด้านของดวงตามรณะมาแล้วด้วยครับไล่บีไล่บีบกันมายิงกระแสไฟฟ้าขั้วลบกันไปก่อนครับ แล้วตรงนี้ใช้ดวงตามรณะยาวๆแล้ว stun กันไปแล้วขอตีสวยๆอีกหนึ่งทีฮะอุ้ยทางด้านของ survivor แก้เกมกันมาดีครับมีการสลับทางด้านของขั้วแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยเมื่อสักครู่ครับ ไล่บีบกันใหม่ยิงกระแสขั้วลบไปอีกหนึ่งครับจะพับไม้หรือเปล่าได้ไม่พับครับ ฉีดยูโฟเรียกันไปย้อนรอยกันมาพับหรือไม่พับแล้วตรงนี้พับไม้กันไปต้องเคลียร์กันไปก่อนเอาฮะทางด้านของ Hermit ครับตรงนี้ไล่บี้ไล่กดดันอย่างหนักหน่วงแล้วข้ามตามหน้าต่างกันมาก่อนครับต้องรอ cooldown ทางด้านของ skill กันไปด้วยด้านขวามือตรงนี้มีไม้ให้เล่นและพับไม้กันไปแล้วยิงกระแสไฟฟ้าขั้วบวกเป็นขั้วสลับแล้วเข้ามายาวๆขอตีอย่างที่เรียบร้อยครับเก็บคนแรกได้อย่างรวดเร็วครับทางด้านของปุโรหิตลัว Hermit ครับโอ้ยแล้วแลกกับเครื่อง Cypher หนึ่งเครื่องใกล้ๆตรงนี้ครับ วางที่เก้าอี้จรวดแล้วจะควบคุมเครื่องใหม่ครับโอ้โหแล้วมันจะคงเป็นห้าเครื่องนะที่มีการกดเครื่องกันเอาไว้อยู่ครับ คือตรงกลางปล่อยไว้ก่อนแล้วขอเคลียร์แผงไม้กันไปติเนตัสยังเด้งอยู่ใกล้ๆครับน่าจะมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่าแล้วเจอกับฉีซืออี้ครับมีกำแพงกั้นเอาไว้อยู่ครับงาคาถาเอาไว้แล้วยิงไปจังหวะนี้ไม่โดนแล้วมาใกล้ๆคูดาวยังมีแล้วยิงไปอีกหนึ่งและจะใช้ดวงตามรณะเพื่อสตันเอาไว้ก่อนแล้วมาใกล้ๆจังหวะนี้เราตีเข้าไปครับโอ้โห เป็นส่วนที่น่าเสียดายครับแล้วโดนตีซับไปอีกหนึ่งครับแล้วตีซับไปอีกสองครับ เป็นส่วนที่น่าเสียดายที่ไม่ได้เลยเฟครับเมื่อกี้น่าจะรออีกหน่อยสำหรับปุโรหิตหรือว่า hermit แต่ไม่เป็นไรครับไล่บี้กันต่อครับทางด้านของนักปรุงน้ำหอมอยู่ใกล้ๆโดนยิงกระแสไฟฟ้าและพับมาจังหวะนี้ครับทำให้เขาติดกระแสไฟฟ้าและพุ่งมายาวๆหูยเฉียวก้นไปนิดเดียวครับ ต้องยิงกระแสไฟฟ้าขั้วสลับเอาไว้ครับให้มีการ stun ของทางด้านของ survivor ไล่บี้กันเข้ามาแล้วตรงนี้ยิงดูเข้ามาแล้วจะตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับร่วงไปอีกหนึ่งครับเครื่อง cipher สองเครื่องครับ ยังพอไหลได้อยู่เหมือนกันสำหรับเครื่องถอดรหัส เอาละฮะจับหิ้วขึ้นมามีเก้าอี้จรวดไว้ไกลพยายามยืดดิ้นเอาตัวรอดแต่มันก็ไม่ทันละฮะแล้วตอนนี้เครื่อง cipher เสร็จไปอีกหนึ่งครับต้องคุมเครื่องเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่ามันเหลือเครื่อง cipher แค่สี่เครื่องเท่านั้นฮะ ล็อกกันไปฮะแล้ว confirm เรียบร้อยแล้ว Wanted Order ฉายอยู่ตรงนี้ครับมีทางด้านของตัวน้ำหอมอยู่โอ้โหแล้วไปยิงขั้วเดียวกันครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วยิงยาวๆจังหวะนี้ stun กันไปแล้วขอหนึ่งทีสวยๆครับจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อร่วมทีมครับใช้ดวงตายมทูตและพุ่งเข้ามายาวๆครับยังฝ่าทางด้านของกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทางด้านของ survivor ไม่ได้แล้วเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ยิงไปหนึ่งวิ่งยาวๆขอตีสวยๆแล้วยังใช้ไฟยูเอฟครับหลบการโจมตีไปได้อีกหนึ่งทีครับและตรงนี้ต้องเคลียร์ไม้กันไปก่อนส่วน survivor คนอื่นมีการสลับขั้วแม่เหล็กครับให้เป็นขั้วเดียวกับทางด้านของนักปูน้ำหอมคนนี้ฮะแล้วจะใช้ขั้วสลับหนึ่งเข้ามาตีเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้ยยังไม่ล้มครับทางด้านของการบาดเจ็บนี่กระจายตัวกันออกไปแล้วตรงนั้นรวมกลุ่มอะไรกันอยู่ขอพุ่งยาวๆมาหน่อยครับเจอทางด้านของชีซีอีอยู่ใกล้ๆเราถอตีอีกหนึ่งทีครับ เอาละฮะฉีกกันไปกระจายกันมาครับ ต้องโฟกัสทางด้านคนดีคนเดิมกันก่อนครับเพราะว่าทางด้านของ performer เนี่ยจะเป็น phase สุดท้ายแล้วด้วยนะเห็นเงาไกลๆอยู่ตรงบริเวณบังเกอร์ครับน่าจะเป็นเป้าหมายที่เราต้องการครับเดินมารอยเท้ายังคงชัดเจนแอบอยู่หลังกำแพงแล้วหลบมาด้านขวาครับต้องเดินอ้อมมานิดนึงครับคนนี้ไม่ได้ติดกระแสไฟฟ้านะเดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องยิงทางด้านของแม่เหล็กไฟฟ้าไปหน่อยครับแต่ตอนนี้งากระแสขั้วรบยาวๆแล้วจะยิงได้หรือเปล่าแล้วยิงไปหนึ่งครับ สลับมาเป็นขั้วบวกครับหรือว่าขั้วสีแดงแล้วใช้ทางด้านของดวงตายมทูตและพุ่งยาวๆจังหวะนี้สตาร์ทเข้าไปแล้วยังไงทางด้านของผมแล้วเรียบร้อยครับร่วงลงไปจังหวะนี้ถ้าเกิดโดนนั่งเก้าอี้จะเป็นเฟสสุดท้ายแล้วด้วยครับ แล้วบอกเลยว่า bye bye แน่นอนครับโอ้โหแล้วเครื่อง cipher สั่นหนักมากๆครับ Wanted Order ชายอยู่บริเวณบ้านเล็กครับทำการ teleport กันมาแล้วเจอกับทางด้าน performer อีกหนึ่งคน ไล่บีกันไปครับใช้ทางด้านของกระแสไฟฟ้าขั้วลบแล้ว stun กันไปก่อนแล้วเดินยาวๆแล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับรวบไปอีกหนึ่งครับโอ้โหแล้วการตีครั้งนี้ครับทำให้ทางด้านของนักโบราณวัตถุเนี่ยบาดเจ็บไปด้วยนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะเข้ามาช่วยนะครับจับวางที่เก้าอี้จรวดกันไปก่อนแล้วตรงนี้ผมจะเคลียร์เครื่องออกฮะไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันอาจจะเร็วเกินไปครับโอ้น่าสนใจครับว่า survivor คนไหนจะเข้ามาช่วยถ้าเป็น Little Girl เนี่ยเราตีโดน Little Girl จะทำให้ทางด้านของตัวโบราณวัตถุล้มไปด้วยนะเพราะว่าจะมีการแบ่งปันความเจ็บปวดแล้วเข้ามาใกล้ๆเป็น Little Girl จริงๆยิงกระแสไฟฟ้าขั้วลบไปไม่โดนตีมือเพียวๆครับทางด้านของโบราณวัตถุล้มไปหนึ่ง Little Girl ก็บาดเจ็บไปด้วยใช้ดวงตามรณะและพุ่งยาวๆครับระเบิดพลังสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขั้วลบไปแล้วตีไปอีกหนึ่งครับโอ้แล้วทางด้านของ Perfumer ครับยังฉีก Euphoria ได้ทันเวลาและโดนยิงกระแสไฟฟ้าขั้วบวกเข้าไปวิ่งกันมายาวๆแล้วขั้วลบอยู่ในมือแล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหงานเข้าแล้วครับ survivor ครับตรงนี้จะล้มก็สองคนครับ Perfumer กำลังจะล้มแล้วล้มมาเป็นที่เรียบร้อยครับจับวางเก้าอี้จรวดรอบนี้จะเป็น phase ที่สองด้วยครับ แล้วทางด้านของตัวนักโบราณวัตถุถูกดึงขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยโดย Little Girl จับวางเก้าอี้ไปครับทางด้านของตัว Perfumer คนนี้ครับฉีกไปซ้ายหนึ่งฉีกไปขวาหนึ่งครับ แล้วจะต้องควบคุมเครื่องเพิ่มเติมครับเพราะว่าไม่งั้นเครื่องอาจจะเร็วเกินไปครับเมื่อกี้ Little Girl ฉีกไปด้านขวาครับส่วนทางด้านของโบราณวัตถุฉีกไปด้านซ้ายแล้วเจอ Little Girl ตรงนี้ครับจะยิงสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขั้วลบครับแล้วโดนไปด้วยสลับมาเป็นขั้วบวกครับเพื่อที่จะไม่มีการแบ่งปันอาการบาดเจ็บแล้วยิงไปหนึ่งแล้วดวงตามรณะมันรออยู่ตรงนี้ครับจะเข้าหรือไม่เข้าแล้วพุ่งเข้ามาตรงนี้ stun กันไปหนึ่งแล้วทางด้านของอาร์ติควาเรียมครับเรียบร้อยร่วมกันไปครับไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้ครับ Little Girl ครับเมื่อกี้อยู่ตรงสามแผงครับมีหรือเปล่าอยู่ตรงไหนครับ พยายามเดินหากันอยู่ตีนิตัสไม่เด้งครับ มีสองทางครับก็คือจับทางด้านของตัวนักโบราณวัตถุไปวางที่เก้าอี้เลยครับหรือว่าจะหา Little Girl ให้เจอครับ อุ้ยแล้วผมเห็นเครื่องสั่นๆครับอยู่ตรงบ้านเลยครับแล้ว teleport มาจังหวะนี้ใช่หรือเปล่าเจอหรือไม่แล้วเจอ Little Girl สาวน้อย ไปฮะเปลี่ยนมาเป็นขั้วสีแดงแล้วยิงยาวๆจังหวะนี้ stun กันไปแล้วตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหเอาแล้วครับผม ตัวนี้ที่หลายๆคนบอกเฮ้ยพี่มันก็ตัวธรรมดา hunter เดินดินกินข้าวแกงครับแต่จาก step ตรงนี้บอกเลยว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดทางด้านของ survivor ไม่รู้วิธีการรับมือกับ Hermit เนี่ยอาจจะแตกสี่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ต้องรีบไปนิดนึงครับใช้ดวงตายมทูตและพุ่งมาหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพุ่งอีกหนึ่งครับเพื่อลดระยะเวลาในการเดินนั่นเอง แล้วเรียบร้อยครับเป็นการเก็บสี่ได้อย่างสวยงามครับเดี๋ยวเราไปดู rank ท้ายเกมกันหน่อยครับ ไม่แน่ใจว่า rank อะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะ rank สูงอยู่นะ เพราะว่า ไอ ดี ผม rank ก็พอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะ จะว่าไปที่เรียบร้อยครับ ทางด้านของตัว hunter ใหม่นะ อย่าง Hermit แล้วก็ skin ทองของเขาผู้คุมหรือว่า Warden นั่นเองนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ชอบไม่ชอบสำหรับ skin นี้ หรือว่าความสามารถนี้ถ้าเกิดจะไม่รู้ก็กดตรงมุมขวาบนได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ความสามารถเอาไว้ด้านบนนั่นเอง วันนี้น่าจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ
I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take away.